สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเรื่องพายุเซินกาฉบับที่เจ็ด ระบุว่าเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พายุโซนร้อนเซินกาได้เคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองกวางหงายประเทศเวียดนามแล้วมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรทางตะวันออกของแขวงเซกองประเทศลาวหรือที่ละติจูด สิบห้าจุดสี่ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดหก องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยพายุนี้มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมกระโชกแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากลมแรงฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย สำหรับอ่าวไทยตอนล่างห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ต่อมากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศพายุเซินกาฉบับที่แปดระบุว่าเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พายุโซนร้อนเซินกาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันบริเวณเมืองดานังประเทศเวียดนามแล้วและเมื่อเวลา สิบนาฬิกามีศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองกวางนามประเทศเวียดนาม โดยอยู่ห่างประมาณ สิบ กิโลเมตรทางตะวันออกของแขวงเซกองประเทศลาวหรือที่ละติจูด สิบหก องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากลมแรงฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง